ถ้าคุณอยากจะอัปเกรดคุณภาพเสียงแบบ sub performance สูง สิบ นิ้ว แต่ไม่อยากตีตู้ไม่อยากเจาะรถ ไม่อยากทำแผง sound เกะกะเกะกะนี่คือคอนเซปต์ใหม่ของการใส่ sub แบบคุณภาพสูงในรถครับ คนอยากได้เบสส่วนใหญ่ก็อยากได้ sub box นะครับ sub หลุม sub ตู้สำเร็จ แต่บางทีรถอย่างคันนี้ sub box ก็วางไม่ได้ไปวางข้างในก็ไม่ได้วางข้างหลังก็ไม่ work sub หลุมก็ไม่มีพื้นที่แถม performance ยังไม่ถูกใจ sub ตู้สำเร็จเนี่ยบางทีมันต้องเป็นแบบมาวางด้านหลังรถ บางคนอาจจะยังไม่ชอบคอนเซปต์แบบนั้นอยากได้ดูแบบ sub คุณภาพสูงกว่านั้นมีไหมเพราะว่า sub สำเร็จเนี่ยต่อให้เป็น sub สิบ นิ้วแบบปกติแล้วก็จริงนะครับ แต่ว่าบางทีเนี่ยแอมป์ยังเป็นแอมป์แบบไซส์พิเศษ อาจจะแรงไม่พอ นี่คือคอนเซปต์ใหม่ครับ เราเอา sub สิบ นิ้วแบบ standard กับแอมป์ขับ sub คุณภาพสูงมาทำในสไตล์ตู้สำเร็จ แต่เราไม่ได้วางด้านหลัง เพราะเราตีซ่อนอยู่ในหลุมตรงด้านนี้ครับ ตัวตู้ sub นะครับคือเราทำสไตล์ตู้สำเร็จตรงนี้มันเป็นหลุมของเดิมอยู่แล้ว เราไม่ได้เจาะหรือตัดของรถนะครับเราสามารถใส่ลงหลุมลงไปได้เลย จริงๆแล้วคอนเซปต์เดิมอะผมอยากจะให้มีที่ดึงยกออกได้ แต่ลูกค้าบอกว่ายังไงหลุมนี้ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว ก็เลยทำแบบติดเต็มแต่สามารถถอดได้โดยปกติ อันนี้คือสไตล์ตู้สำเร็จแต่เป็นการใช้ performance ของ subwoofer และแอมป์คุณภาพสูงติดตั้งสไตล์แบบนี้เลยนะครับปิดลงไปเนี่ยเรียบร้อยทุกอย่างดูเนียนแต่ sub เบสนี่แน่นมากกว่าตู้สำเร็จ sub box หรือ sub หลุมยางไหลมากๆครับ